ก็สวัสดีครับผมอยู่ในแมปเอ่อหอคอยเอ่อป้องกันย้อนยุคครับผมโอเคก็มา คลิปแบบนี้กันต่อนะครับผมโอเคก็ คลิปนี้ก็โอเคคิดชื่อคลิปมาเรียบร้อยละก็คือเอ่อ จะเล่นโหมด จะเล่นแมปเอ่อความยากนะผม ระดับสองดาวนะอันนี้ โอ้โหจะเล่นแบบนี้แหละ บ้านสุขสันต์นะผมมา มาเล่นกันเลยนะผมก็ ใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามผมแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะโอเคทุกคนก็ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะผม ผมจะเล่นแค่เอ่อ กี่คนดีอ่ะ อืม เออน่าจะเล่นแค่สองเอ๊ะไม่ดิหนึ่งคนก็พอละไป แค่หนึ่งคนดีกว่าครับผมไม่ไว้ใจใครเลยนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวนึง เออไม่สนนะผมเล่นคนเดียว โอเคทุกคนมา เดี๋ยวมาเล่นกันเลยนะผมเดี๋ยวเล่นแบบว่าเออ เล่นแบบง่ายก่อนแล้วกันอะ เล่นแบบระดับง่ายโชว์เออไม่ใช่ให้คนให้คนดูเห็นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค้างอีกแล้ว อืม เดี๋ยวนี่ต้องวางชิดกว่านี้นะแต่ว่า ช่าง ที่จะวางชิดกว่านี้นะแต่ เออช่างเถอะ โอเคความยากระดับสองดาวก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะสำหรับเออโหมด เอ่อสำหรับโหมดเอ่อโหมด โหมดง่ายครับผม โอเคมา อืมไม่มีอะไรมากเท่าไหร่จริงๆคือก็ง่ายๆอ่ะ ก็ ทุกคนเออผมแพ้นะฮะ โอ้ประมาทอีกแล้วอ่ะโอ้โห มีที่ชุบชีวิตแล้วด้วยใช้ไปแล้วโอเคทุกคน เดี๋ยวเริ่มตามใหม่กันเลยนะผม เดี๋ยวช่องไม่มีอะไรมากหรอกจริง เหมือนเดิมนะครับผม โอ้โหทุกคนมีคนบอกว่าผมว่าผมว่าผมนะ เฮ้ย ฮะ เอ๊ะ ใช่เหรอทำไมชนะง่ายจัง เออเพิ่งดูเวฟเมื่อกี้เลยอยู่ดีก็ชนะอ้าวบอสเหรอเนี่ย เอ้า อะไรวะเนี่ย เอ้า อ๋อลืมไปว่าไม่เคยเล่นระดับแรกเท่าไหร่ ไม่เคยเล่นระดับแรกเลย อะอะไรอะ อะ อะไรวะงงผมงงเลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปนะผมเดี๋ยวเล่นด่านนี้ต่อดีกว่าอะอะไรวะงงเลย โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเล่นระดับเอ่อ normal เลยนะผมมา ระดับ normal เลยอันนี้ผมเล่นผ่านไปแล้วจริง มันก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เดี๋ยว วางแค่สองตัวดีกว่า ตอนนี้ไม่มั่นใจละ อืม โอเคสองตัวน่าจะชิลกว่าหนึ่งตัวแล้ว เราฟาร์มตังค์หน่อยแล้วกันนะ อุ้ยเออถึกแปลกๆแล้วเฮ้ยแม่นี่แปลกๆนะ โอ้ ไปช่างเถอะเลือดลดนิดนึงครับผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรือเปล่าไม่รู้ เราคือตอบไม่เป็นไรไปก่อนนะ เออใช้เข้าไปเถอะ เดี๋ยวสักครู่นะ เราต้องวางตอนนี้ต้นเกมไปก่อนนะ มันโจมตีไวนะครับผมแล้วก็ damage แรงด้วยนะโอเค โอเคคันนี้ก่อนคันนี้คันนี้ โอเคขอประมาณนี้ก่อน อืมโอเคโอเคนี่แหละประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็อัพดาบเพิ่มนิดหน่อย อืม อัพสักหน่อยแล้วกัน เออก็แปลกๆละ เอ้า โอ้โหไปกดขายอีก โอ้โห โอ้โห อืม เอาหน่อยแล้วกันอ่ะ โอเค ประมาณนี้ไหวอยู่ อืม อืมอืม โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็อัพเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ โอเคบอสมาแล้ว บอสตัวนี้วิ่งมาแล้วอย่างนี้ โอเคบาซูก้ามาแล้วโอ้ โอ้โอเค อืม ไม่หลุดแล้วล่ะไม่หลุดแล้วมีบาซูก้าผม นี่แหละข้อดีการมีบาซูก้าผมสบายขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องกลัวนะดีจริง บาซูก้านี่แหละดีจริงนะครับผม โอเค เออทำไมส่วนมากเขา slow ไม่รู้ คือจะทำเถอะไม่เป็นไร ถ้าแบบเขา slow มานะแต่มันไม่ค่อยใช่ปัญหาเท่าไหร่นะผม โอเค แล้วก็อัพให้ไวๆครับเดี๋ยวกดอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ ถึงเว็บบอสแล้วผมให้ดูนะ เออ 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 แล้วผมมีตัวบินนะบาซูก้าหรือว่าจำเป็นนะผม จำเป็นอยู่จำเป็นอยู่ แล้วตอนหลังเกมนี้ก็ไม่ไม่เคย ตอนตอนหลังก็มีบาซูก้าตอนหลังๆนะหรือเปล่านะครับผม คือระยะมันก็ไกลอ่ะเออระยะไกลนะผม โอเค โอ้โหสุดท้ายแล้วผม อืมสบาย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  โอเคเรียบร้อยผมชนะแล้วนะฮะโอเค เดี๋ยวไว้สักแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมโอเคทุกคนเดี๋ยว เอ๊ะ เออเล่นเลยแล้วกันนะอีกรอบหนึ่งนะครับผมไป โอเคครับผมเดี๋ยวเลื่อนขั้นไปหมดยากแล้วผมโอเคไป เอ่อ let's go นะผมเรียบร้อยพร้อมนะพร้อม พร้อมแล้ว โอเคเปิดเกมมา สองตัวเหมือนเดิมครับผมสองตัวเหมือนเดิม น่าจะประมาทไม่ได้ ความยากมันเพิ่มมานิดนึงแล้วเนี่ย โอเคประมาทไม่ได้แล้ว อืม น่าจะมีสิทธิ์แพ้สูงแล้วเนี่ย อืมวางให้หนึ่งตัวไปก่อน อัพ ก็วางเพิ่ม อืม อันนี้ อะไรวะ เอ่อถ้า มีเสียงเข้าเอ่อคลิปก็ไม่ต้องตกใจนะเมื่อกี้อะไรไม่รู้ ใช่ โอเค เดี๋ยววางตัวเงินหนึ่ง โอ้อัพเพิ่มไม่ได้ด้วย อืมอัพหน่อยโอ เค ครับไปขั้นหนึ่งนะฮะ สามตัวไม่น่าจะไหวนะ อืมต้องวางเพิ่มหน่อย จัดเป็นบาซูก้าแล้วกัน เราไปใช้ได้ตอนเนี้ย จำเป็นแล้ว อืม อืม โอเค เดี๋ยววางตรงนี้เพิ่มด้วย ตีเร็วหน่อยเฮ้ยโอ้โหกว่าจะวางได้ เดี๋ยวสก้าจัดการให้โอเคเอาแค่นี้ก่อน ประมาณนี้ผมตึงๆเลยนะอันนี้ตึงๆหน่อย อาจจะตึงหน่อยนะลูก โอ้ไม่ก็ไม่มีตัวตีร้องหนเลยอะนอกจากบาซูก้าตัวเดียว ลืมอัพเลยอะ เมื่อกี้เกือบซวย เดี๋ยวแล้วไม่ได้ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะวงมันก็กว้างอยู่นะ อืมวงมันกว้างใช่ไหมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ตรงนี้แล้วกันวงมันว่างนะผมมันกว้างใช้ได้เลยนะ วงมันกว้างผมวางอย่างนี้เลย ไม่รู้วางไว้ไกลกันไหมวะ แต่ว่าบาซูก้าเพิ่ม โอ้ตัวโลกนี่สวยแล้วเนี่ย ไม่ต้องวางบาซูก้าเพิ่มแล้วแหละ อืม ไม่ต้องวางบาซูก้าเพิ่มนะ เดี๋ยววางเพิ่มสักหน่อยแล้วกัน อืม โอ้รู้สึกไม่ชนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆละมันแปลกๆอือหืออือหือ อย่าหลุดนะฮะหลุดไม่ได้ฮะ อุ้ย มือมือมือสไลด์ โอ้โห โอเคโอเค สวยอยู่สวยอยู่ เกือบไม่รอดแล้ว อืม รอด โอเคตรงนี้ตรงนี้ เอ้าชิบหายแล้วไม่มีตัวตีไอ้นี่ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอ้โอ้ก็ได้เท่าไหร่ โอ้ตั้งเก้าสิบ ไม่รู้รอลุ้นเลยชนะ ตัวแตกหรือเปล่าโอ้เรียบร้อยแล้วแหละทุกคน โอ้สรุปผิดแผนไปหน่อยเนี่ย แผนแผน จริงแล้วมันต้องอยู่ใกล้กว่านี้ครับผม ผิดแผนนะครับผิดแผนโอเคทุกคน ผิดแผนนะครับผิดแผน โอเคทุกคนผมมาละเมื่อกี้คือ โอเคครับผมก็คือไม่ไหวนั่นเองนะผมไหวอยู่สองโหมดนะผมไหวอยู่นะสองโหมดไหวนะ โอเคก็ อืมผมน่าจะเล่นอะไรผิดพลาดไปนิดหน่อยครับผมจริงน่าจะได้แหละเมื่อกี้แต่ว่าผมวางพ่อมดไกลไปหน่อยเออวางแม่มดเออแม่มดเลยไกลไปหน่อยครับผม วีรบุตรเลยผมวางไกลไปหน่อยเมื่อกี้ เงินไม่ถึงนะผมโอ้โห น่าจะต้องวางแบบเออท้ายๆนะผมท้ายๆเกมหน่อยนะสักกลางเกมอะไรประมาณนี้ผมแม่มด ประมาทไปหน่อยเนี่ย น่าจะคำนวณผิดพลาดนะผม โอเคทุกคนก็ ใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมโอเค ก็ใครดูไม่จบไม่เป็นไรนะผม โอเคเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวสุ่มซะหน่อยแล้วกันนะผม สุ่มเลยนะผม อืมอืม เค็มเลยทีนี้ ไม่หวานเลยเนี่ย โอ้ยโอเคทุกคนก็ มาละบายครับ